มารยาทปากเจ้า นะครับเพิ่นเลยบอกว่าอันก็เลยว่าให้แสดง บัดจากที่นี่ซุมเฮ้านี่ก็เลยไปรีซ่อมอยู่หลังของหน้า
อืม
อืมอยู่โรงแรมเซ็นทารานี่แหละบัดที่นี่กาว่าให้พิธีการแล้วซะก่อน เฮาก็เลยขอเพิ่นขึ้นแสดงคุณครูเหมียวมาเห็นเลยว่าเอ้าคือว่าสิบ่แสดงเป็นหยังจังซ้อม คือเบอร์ซุมเฮากับสิมาคักมาแน่คุณครู คุณครูบอกว่าอย่าเห็ดเด้ออย่าเห็ดเด้อแต่ลืมความดีดีนะครับแต่ด้วยบุญบารมีของท่านผู้อำนวยการคนปัจจุบันครับท่านผอ.นวลใยเพื่อนบอกว่าเพื่อนมากอีหยังที่เป็นพื้นบ้านพื้นบ้าน
ครับ
ที่เป็นโอ้
ลืมข้าว
นุ่งผ้าถุงเงากระดอยจังมาพับพับตัวหนาแฟนเพลงหลายไป
เจ้า
เอาไปยังขึ้นได้มาว่าจำ
เปล่าอ่ะ ผู้ชายว่าครับผู้หญิงว่าจา
เออ เอา
กระเทยให้ว่าเจ้า
โอ้ นะครับโอ้ยบอกไปทั่วให้เพื่อนเลยบอกว่ากว่าเขาสิมีมือนี้ได้เป็นเรื่องที่ยากนะเออเธอสิยัดยืนย่างสง่างามในชูมือนี้ได้เขาแสดงให้คุณครูได้เห็นแล้วว่าเขาเห็นเออ
อืม เคยตองบ่ โอ๊ย เคยว่าบ่ ไอสอนน้ำเจ้
เอา
ว่าจังใด เป็นอีหลีติเอ้ย
อันนี้น้องยังนี่
น้องตอง
ก้านตองบอก
บอ
ตองยัง
ตองเหลือง เป็นเด็กคือว่าจังสัน
เพิ่นสิแต่งงานสันติ
ไอสามสิบแต่งงาน
มือเศร้าบ้านเฮาสิมีงาน งานสุพรรณกินดองแฟนลาคนเจ้าแพงปันตาสิแต่งงานแล้ว
ให้เจ้าลืมเขาเด้อน้องสาวบ้านเจ้าบ่าวเขากลางเต้นแล้วฝนหยุดตกแซวแซวเลยโทรมา บอก เฮามันทุกข์บ่
สวดๆแม่พี่น้องป้ามาลองมวนแท้
พี เขาจังย่ำยีหัวใจ ทุ่มเทให้เขาเท่าใด ก็เป็นคน
ไอ้โทรมา
น้องบ่ดี มองได้ เขาจังบ่รู้ตนจังก้าวข้ามหัวใจคนจริงใจ
โอ้
ให้เหตุใจสา ลาคมตานอนให้หลับอย่าคือทอดภาพเขาจำพา กัน ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขาไป สวรรค์ ให้เขาได้เมียได้ฝัน กันซา
คงเป็นเวรกรรมเก่า ที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับ เมื่อเช้าตอนเขานั้นป้อนไข่ไปไปที่หูเจ้าเบาซอยบอกเขาเบาเบาไปถอนคำสา
จังซี่ล่ะหนู คำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้ มันบ่มีความหมายปานนั้นบอก โอ้ยตานายให้ เศร้าโศกเศร้าเศร้าซาเอานางลงเศร้ามีแฮง
ให้เหตุใจสาลาคมตานอนให้หลับอย่าคือทอดผ้าเผา จับ พา พัน ให้เหตุใจสาเจ้าปล่อยเขา ไป สวรรค์ให้เขาได้เมียได้ฝัน กันซา
คงเป็นเวรกรรมเก่าที่เจ้าได้เฮ็ดมา น้องจังบ่ได้เคียงบ่า กับเขา เมื่อเช้าตอนเขานั้นป้อนไข่ไปไปที่หูเจ้าเบาซอยบอกเขาเบาเบาไปถอนคำสา บาน ซอยบอกเขาเบาเบา ไปถอนคำสา
อาจารย์ครับ พอดีผมว่า ให้อาจารย์มอบให้ผมหน่อย
บาน
มอบของพอดีผมทำของมาให้ท่านผอ มัน
จังซี่ล่ะ
ไม่ใช่อยู่มันมองเห็นครับเป็น
ถ้าได้สาบทสาบากับไผไว้โอ้ยตานาย
ทีมงาน มอบให้ท่านผอครับ
ถอนเด้อถอนคำสา
เป็นตัวแทนให้ผมเถอะ เพราะผมอาจจะไม่ได้อยู่อีกนะครับ
โอ้ยอ่ะ โอ้ยหางเครื่องแต่สะอ่อนให้คุณอ่ะป้า
เพราะว่ากลัวอยู่
สวดๆให้แดนเซอร์คัดเลยค่ะ เขาคัดผู้เขาขาวงามๆไปล่ำพญานาคเบิดแล้ว <laughs> อาลูกๆเขาไปพักผ่อนหลังเวทีนะครับอันนี้โอ้ยเป็นไผ่เนี่ยคุณนาคุณตาครับพี่น้องศิษย์เก่าพี่น้องศิษย์ปัจจุบันน้องๆศิษย์ปัจจุบันแขกเหรื่อผู้ใหญ่นะครับทุกๆฝ่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวฝากแนะนำตอนนี้เดี๋ยวมันสิจืดสักก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิฮู้ว่าเป็นไผเสียงดีหน้าตา เช่นนี้ฮะเอาไปพักผ่อนสักวันสวดๆอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องครับ โอ้ยอ่ะ เอาอีหลาเพื่อนบอกว่ามื้อนี้ มื้อนี้พี่น้องมาหลายเพื่อนบอกว่างานมื้อนี้เป็นงานแห่งความสุขอย่าลองเพลงโศกเพลงเศร้าหลายมาสั้น นะครับอย่าลองเพลงโศกเพลงเศร้าหลายเอาเพลงมวนมวนจวดจวดในอาจารย์นักดนตรี ศิษย์เก่าเพื่อนขอมาที่เพื่อนมาอบรมมื้อนี้ มาในแบบฉบับของหญิงลีศรีจุมพล หญิงลีมาบ่ได้ มาได้แต่หญิงรัฐเมืองชุมแพ <laughs> บ่มีเอาม้วนยังเดี๋ยวเอาหนู โอ้ยหางเครื่องจากโรงพยาบาล ดี เอ็น เอ เชื่อ
แป๊บเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่ก่อนทำเป็นเอาความทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกทั้งร้ายทั้งบ้านให้รีบโทรหา
โทรมาหน่อยเด้อ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
มามวนแท้
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ว่าจังใด
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
เดี๋ยวเบิ่งวิดีโอนะผม
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย
ถ่ายปีนี้รับประกันได้ดูปีหน้าแน่นอน
เธอคงขาดหิว
เชื่อ
หากเธอโดนซิวเขามีมือดีฉกไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ
ผู้มาในมือนี้
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
บอกว่าจะไหนอ้าวพร้อมกันเชื่อ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย
โอ้ย เมื่อนี้แขกเรือเช่าเมืองอุดร ตั้งแต่เขาออกงานมานี่ จังหวัดนี่เป็นจังหวัดจังหวัดเดียว ที่เบิ่งเรามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุดถ้าแม่นบ้านอื่นนี่เต้นไงกลุ่มกีบนะครับ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
บอกว่าจังใดเนาะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
อ่ะสู้เขาลูก เชื่อ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา